เป็นไปได้ยังไงครับพี่น้องเปิดช่องมาแค่ 9 วันเท่านั้นมีคนติดตามถึงประมาณ 60,000 กว่าคน โดยที่แต่ละคลิปนะครับ ลองดูนะ ไม่ได้เน้นสาระสักเท่าไหร่เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังถึงว่าคลิปแนวที่แบบว่าไม่ได้เน้นไม่ได้มีสาระเนี่ยแต่ยอดวิวเนี่ยโคตรเยอะเลย มีหลักการทำอย่างไรบ้างถึง 5 ข้อนั่นเองนะ แต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าทั้งหมดในคลิปนี้ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ท่านไหนที่เห็นแตกต่างอย่างไรก็มาเล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างแรกกันก่อนเลยนะครับ ตัวอย่างแรกอันนี้เนี่ยนะครับเป็นแนวที่พี่น้องอาจจะเคยเห็นนะ โดยเฉพาะเมืองนอกเนี่ย มีแนวนี้เยอะเลยที่เขาเรียกว่าแนว optical illusion นะหลักการของคลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะพี่น้องผมขออธิบายก่อนนะ ก็คือว่าจะมีภาพลวงตาเนี่ยให้เราดู นะครับ คนก็จะหยุดดูนะแล้วก็เจ้าของคลิปนะครับก็จะมีการพูด จะมีการท้าให้คนเนี่ยลองดูลองจิ้มดูซิว่ามันเป็นจังใดแดนะ ซึ่งแบบนี้เนี่ยครับหยุดสายตาคนดูได้ดีนักแล นะครับ แล้วก็มีการเชิญชวนให้เพื่อนๆเนี่ยได้ทดลองด้วย มันจะเป็นอย่างไรเหรอ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ
ห้ามกระพริบตา 5 วินาทีนะคะ และพี่ๆบอกหนูทีนะว่าเห็นอะไรบ้าง
พี่น้องดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับ หยุดนิ้วหรือเปล่า หลายคนน่าจะหยุดนิ้วนะ เพราะว่าโดนภาพลวงตาจาก Optical Illusion ไปแล้ว ซึ่งวิธีการทำคลิปนี้เนี่ยง่ายมากเลยครับ พี่น้องก็ไปที่เจ้าตัว ChatGPT นะครับ นะแล้วก็บอกเขาว่าขอคำสั่งสร้างภาพแนว Optical Illusion นะหรือว่าจะให้สร้างภาพใน ChatGPT เลยก็ได้ นะเดี๋ยวเขาก็จะสร้างขึ้นมา เสร็จแล้วตรงข้อความตรงนี้เนี่ยก็เป็นข้อความที่เราพูดในคลิปด้วย อย่างเช่น ห้ามกระพริบตา 5 วินาที แล้วบอกผมทีนะว่าคุณเห็นอะไรเนี่ย คือการพูดเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นให้คนดูเนี่ยมีโอกาสที่จะหยุดนิ้ว หยุดสายตาดูมากยิ่งขึ้น นี่แหละครับเหตุผลว่าทำไมคลิปแนวนี้คนถึงทำเยอะแล้วก็มียอดวิวเยอะด้วย เห็นไหมพี่น้อง คลิปทั้งหมดทั้ง 5 รูปแบบนี้เนี่ยในทางเมืองนอกนะครับเขาเรียกว่า brain แล้วก็ ROT นะ brain rot นั่นเองมันเป็นศัพท์แสลงของเขานะครับ นี่คือแนวแรกนะ พี่น้องหยุดหรือเปล่าเอ่ยเอาไปลองทำได้เลยนะแนวนี้นะ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่า ผลประกอบการเป็นอย่างไรบ้างนะต่อมาเป็นแนวที่ 2 นั่นเองก็คือนี่เป็นแนวแบบของกิน แต่ว่ามันต้องแปลกๆด้วยนะอย่างเช่นเนี่ยนะครับคลิปนี้เนี่ยก็คือเอาน้ำแดงใส่ลงไปในข้าว คนดูเนี่ยจะหยุดนิ้วดูทันทีเพราะอยากจะรู้ว่าเฮ้ย มันคืออะไรเหรอเนี่ยมันจะ work ไหมนะครับดูแล้วก็เอ๊ะอะไรวะเนี่ยเกิดความฉงนใจนะดูแล้วอาจจะตลกอาจจะขัดใจแต่ก็อยากให้ดูจนจบคืออยากจะดูจนจบว่าสุดท้ายที่สุดแล้วมันเป็นอย่างไรนั่นเองนะคลิปนี้เอาน้ำแดงใส่ลงไปในข้าวแล้วหุงเลยผลที่เกิดขึ้นก็จะเป็นแบบนี้อ้าวพี่น้องไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ
อืม อืม
เป็นยังไงครับพี่น้องโอ้โหหยุดนิ้วดูไหมล่ะหยุดเพราะความงงใช่ไหมล่ะผมก็งงเหมือนกับเขาเหมือนกันนะครับคลิปแนวนี้เนี่ยผมแนะนำนะถ้าพี่น้องท่านไหนอยากจะสะดวกอย่างไร ให้ใช้ AI ที่ชื่อว่า veo 3 เลยนะเพราะว่ามันมาพร้อมภาพและเสียงเลยนะครับแต่ข้อเสียของมันนิดนึงตอนนี้ก็คือว่ามันยังสร้างคลิปแนวตั้งไม่ได้พี่น้องก็จะต้องมาทำการครอปเองให้มันเป็นแนวตั้งนะ นะครับอันนี้ก็คือคำสั่งนะครับที่ผมสั่งไปนะตรงๆแบบนี้เลยขอคำสั่งสร้างภาพโดย veo 3 ที่มีทั้งภาพและเสียงจากหมายเลข2พี่น้องออกได้เลยนะอันนี้เป็นเพียงแค่ลำดับที่ผมสั่งมันเฉยๆจากของกินแบบแปลกๆหรืออาหารสมองเน่าก็คือ brain rot นั่นเองนะอันนี้เขาเรียกว่า food brain rot นั่นเองขอ1คลิปที่มี3ฉากคำสั่งเป็นภาษาไทยนะตอนนี้ veo 3 เราไม่จำเป็นจะต้องใช้ภาษาอังกฤษให้มันซับซ้อนยุ่งยากแล้วนะครับพี่น้องเพราะว่าภาษาไทยเนี่ยมันเข้าใจเป็นอย่างดีเลยแล้วก็ได้ภาพที่ค่อนข้างที่จะตรงตามที่เราต้องการด้วยสั่งแบบนี้ไปเลยนะครับ นี่แล้วเราก็จะได้คำสั่งก้อนนี้มาทั้งก้อนเลยนะปึ๊บเอาอันนี้ทั้งหมดนั่นแหละ ยัดใส่ veo 3 เลยแล้วเราก็จะได้เจ้าตัว คำสั่งได้คลิปมาเอามาใช้งานเรียบร้อยแล้วนะท่านไหนที่ไม่เคยใช้ veo 3 อย่างไรนะครับนะก็ สมัคร Gemini เป็นสมาชิก นะหรือว่าจะสมัครเป็น Canva Pro ก็ได้จะได้เดือนละ 5 คลิป ส่วนถ้า Gemini เนี่ยก็วันละ 3 คลิปนั่นเองต้องเป็นสมาชิกของ Gemini นะ นะครับอันนี้ก็คือ veo 3 แบบที่2นะแล้วอีก 3 แบบนะครับผมก่อนที่จะไปดูแบบที่ 3 กันพี่น้องท่านไหนที่ยังเริ่มต้นไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรดีหรือว่าทำแล้วเนี่ยยอดวิวไม่โตคนติดตามก็ขึ้นน้อยรายได้ไม่มี ผมได้รวบรวมความรู้และก็ประสบการณ์ทั้งหมด 15 ปีในโลกของ YouTube สรุปไว้ในอีบุ๊กทั้ง 3 เล่มนี้แล้วนะครับ ตั้งแต่การเปิดช่องปรับแต่งช่อง เพิ่มยอดวิวและคนติดตาม พี่น้องท่านไหนสนใจอย่างไรนะครับผมตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นราคาพิเศษอยู่นะ ซื้อทีเดียวได้ครบ 3 เล่มเลย ก็ทักมาได้ที่ไลน์ที่ชื่อว่า @sek youtube ได้เลยนะครับนะจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง เพราะว่าผมลองมาแทบทั้งหมดแล้วนะ ต่อมาครับนี่แบบที่ 3 ก็คือเป็นแนวสัตว์เลี้ยงนั่นเองที่ทำอะไรงงๆ นะตอนนี้เนี่ยเรามี veo 3 อยู่ เราถึงแม้ว่าเราจะไม่มีสุนัขที่บ้านนะคลิปเดี๋ยวที่พี่น้องจะได้ดูต่อไปนี้เนี่ยก็มาจาก veo 3 นั่นเอง อย่างเช่นตอนนี้นะครับผมสุนัขงงก็คือว่าเอ๊ะพัดลมนี่มันคืออะไร นะพอเราไปเปิดพัดลมเสร็จปุ๊บสุนัขก็หอนเห่าใส่ใหญ่เลย พอเรากดปิดสุนัขก็หยุดหอนหยุดเห่า แบบนี้คนดูก็จะขำไปด้วย คนดูก็อยากจะลุ้นด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะอันนี้เนี่ยคนรักสัตว์ส่วนใหญ่จะหยุดดูแน่ๆเลยนะครับ เพราะว่าดูแล้วสบายใจ โอกาสแชร์ก็จะง่ายด้วยนะแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ ดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่น้องคำสั่งก็เหมือนเดิมเลยนะใช้ AI ของ veo 3 ไปเลย ถ้าพี่น้องท่านไหนมีงบนะ จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาทำเสียง ให้มันตรงกับฉากของเรา ถามตรงๆเลยครับ นี่ขอคำสั่งสร้างภาพโดย veo 3 อันนี้พิมพ์ใส่ใน ChatGPT นะพี่น้องลืมบอกไปนะ อันนี้นะจากสัตว์ทำอะไรงงๆขำๆนี่ขอหนึ่งคลิปที่มี 3 ฉาก พิมพ์ใส่ ChatGPT ปุ๊บมันก็จะออกมาทั้งหมด 3 ฉาก อันนี้ก็คือฉากหนึ่งในนั้นนะ เราก็คัดลอกตัวนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ โยนลงไปในเจ้าตัว Gemini เลย แล้วก็จะได้คลิปออกมาแบบที่พี่น้องเห็นนั่นเองนะ ตรงนี้นะครับผมก็คือในส่วนที่ 3 เรื่องของสัตว์ทำอะไรที่แบบว่างงๆแปลกๆขำๆนั่นเอง ต่อมาแบบที่ 4 นะครับ ก็คือเป็นแนวอันนี้คนก็สนใจเยอะก็คือเป็นของเล่นแปลกๆนะเรามีการทำอะไรทดลองแปลกๆนะซึ่งคนจะสงสัยว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยมันจะปังหรือมันจะพังวะเนี่ย นะครับคนดูจะได้อารมณ์ตะเถนยายชีว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงเหรอแต่ก็อยากจะดูจนจบนั่นเอง มันเป็นยังไงล่ะครับเดี๋ยวพี่น้องไปดูตัวอย่างกันได้เลยนะครับ
If this spins, the world must change.
Oh, it broke just like that.
เป็นไงครับพี่น้องนี่ยุคนี้ นะแนวนี้คนก็ชอบแถมเราไม่ต้องทำเองด้วยให้ AI เป็นคนทำคลิปทำภาพให้กับเรานะคำสั่งก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมพิมพ์ไปตรงๆเลยก็เปลี่ยนแค่ตรงที่คำว่า จากของเล่นแปลกๆ DIY เพี้ยนๆนั่นเองแล้วก็จะได้ข้อมูลตัวนี้เป็นภาษาไทยยัดใส่ veo 3 ผ่าน Gemini ไปได้เลยนะ ปึ๊บก็เรียบร้อยแล้วนะลืมบอกไปพี่น้องผมว่าช็อตหนึ่งนะอาจจะมีสัก3ฉากพอดีเลย นะเพราะว่าใน1วันเนี่ย Gemini สามารถทำคลิป veo 3 ได้3คลิปก็พอดีเลย24วิผมว่าโอเคแล้วล่ะ นะครับนี่โอเคนะอันนี้ก็คือแบบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยแบบที่4แล้วใช่ไหมอ้าวต่อมาครับผมเป็นแบบสุดท้ายนะครับอันนี้เนี่ยโอ้โหรับรองว่า สามารถหยุดนิ้วคนดูได้นักแล นะเพราะว่าเกี่ยวกับอาหารของกินที่มันดูแล้วน่ากินเนี่ยอย่างเช่นหมูกรอบเนี่ยมันจะเป็นการกระตุ้นประสาทสัมผัสของคนดูได้อย่างดีเลยนะครับ ทำให้คนดูเห็นแล้วก็อยากกินนั่นเองนะมันมีทั้งเสียงน้ำมันทอดปบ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 เสียงหมูกรอบที่สับลงไปกรอบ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 เสียงมีดเสียงจาน แบบนี้เนี่ยอ่ะพี่น้องดูคลิปดีกว่าดูจบแล้วเนี่ยพี่น้องอยากจะกินหมูกรอบกันหรือเปล่าครับ เป็นไงบ้างครับพี่น้องเห็นปุ๊บอยากกินหมูกรอบกันไหมล่ะนี่แหละครับนะ veo 3 จัดได้ทั้งหมดเลยครบทั้งภาพและเสียงเราก็แค่พิมพ์คำสั่งลงไปครับขอคำสั่งสร้างภาพโดย veo 3 ที่มีทั้งภาพและเสียงจากแนวอาหารเยิ้มๆเสียงกรอบๆแบบไทยๆนะ ขอหนึ่งคลิปที่มี3ฉากคำสั่งเป็นภาษาไทยได้เลยครับมาเลยครับผมนะระบบอธิบายแบบละเอียดเลย แล้วเราก็ Copy ทั้งหมดนี้โยนใส่เจ้าตัว veo 3 ปุ๊บก็จบเกมแล้วล่ะพี่น้องไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะเลย นะนี่ทั้งหมดนะครับผม5รูปแบบแนวนี้เนี่ย ถ้า5รูปแบบนะแนะนำว่าทำเป็นคลิปสั้นจะดีมากๆเลยเพราะคลิปสั้นเน้นไปที่เรื่องของการ หยุดนิ้วคนดูด้วยสิ่งอะไรที่มันแปลกๆนะครับและจะทำให้ช่องของเราโตไวๆด้วยแต่ต้องบอกก่อนนะแนวทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นแนวที่เขาเรียกว่า brain rot ที่เมืองนอกเขาบอกไว้นะคือไม่ได้เน้นสาระอะไรเน้นทำให้ช่องของเราเติบโตแล้วก็ไปกินเงินจากค่าโฆษณาหรือว่าการเป็นนายหน้าในอนาคตนั่นเองพี่น้องก็ลองเอาไปปรับใช้ดูได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับซาลาเปา plant-based คุณล้วงควงตะหลิวนะพี่น้องท่านไหนอยากจะซื้อของขวัญของฝากให้กับญาติผู้ใหญ่ที่อร่อยและก็ดีต่อสุขภาพด้วย อันนี้เนี่ยไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะครับ สายเจวีแกนมังสวิรัติกินได้ทั้งหมดเลย เพราะว่ามีแต่ธัญพืชกับธรรมชาติล้วนๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดบัวแมคคาเดเมีย เห็ดออรินจิ ไส้ถั่วลูกไก่ ข้าวโพด ฟักทองญี่ปุ่น มันโถผักชีลาวอัลมอนด์ช็อกโกแลตนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะ สั่งซื้อกี่ลูกก็ได้ ผมจะมอบอีบุ๊กสอนตัดต่อ CapCut ให้ฟรี มูลค่า 490 บาทเลย ทักไปคุยกับพี่สาวผมได้นะครับ ที่ไลน์ที่ชื่อว่าแอดแกรนมาล้วงนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ช่วยสนับสนุนซาลาเปา plant-based คุณล้วงควงตะหลิวด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ความสุขทำให้เราเนี่ยมีรอยยิ้ม ความทุกข์ที่เราผ่านได้ก็เช่นกันนะช่วงนี้หลายคนรวมทั้งตัวผมเนี่ยก็จะมีความทุกข์นะ คือไม่รู้ยอดวิวหายไปไหนนะครับ อาจจะมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ อนาคตถ้าเราตั้งหน้าตั้งตาทำคลิป ตั้งหน้าตั้งตาพัฒนาฝีมือของเราในการคิดคอนเทนต์การถ่ายและตัดต่อ รับรองว่าเดี๋ยวความทุกข์เนี่ยมันก็จะผ่านไปและทำให้เรามีรอยยิ้มนั่นเอง ท่านไหนยังไม่ผ่านกฎอย่างไร ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ เพราะว่าเราก็จะสู้ไปด้วยกันแล้วก็จะมีรายได้ไปด้วยกันแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีนะครับ ลงมือเฮ็ด